อ่ะหนึ่งสองสาม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงความคืบหน้านะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ จะมาพูดถึงกรณีความคืบหน้ากรณีน้องเล็กโพอ่องนะครับถูก แจ้งความดำเนินคดีดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับ เป็นพื้นที่สภ.บางพลีนะครับวันนี้ก็มาตั้งแต่ เก้าโมงเช้าแหละแต่ว่าทางอัยการนัด สิบโมงเช้า อันว่าตอนเช้าท่านติดภารกิจนะครับ ก็เลยต้องมาเป็นช่วงบ่ายก็ตะกี้ได้พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่นะอัยการแขวง แขวงอัยการแขวง
ศาลศาลแขวงสมุทรปราการเขตบางปู
ศาลแขวง สมุทรปราการเขตบางปูนะครับว่า คือขอคืนสำนวนให้พนักงานสอบสวนนะครับเพราะว่า ท่านบอกว่ามันเกินอำนาจของท่านนะครับก็คือต้องส่งไปที่อัยการจังหวัดสมุทรปราการ ก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องให้ทางพนักงานสอบสวนเขาโทรนัดกับเราอีกทีนะครับ
ว่าจะเอาไงต่อ
ว่าจะนัดเราส่งตัวไปที่อัยการจังหวัดวันที่เท่าไหร่
อ่า
อ่าครับก็ประมาณนี้ครับแล้วก็
ก็ วันนี้เราก็มาตั้งแต่เก้าโมงเช้ารอ
มาตั้งแต่ เก้าโมงเช้าก็
เก้าโมงเช้า
ทางอัยการบอกว่า เขาแจ้งทางเจ้าที่แจ้งว่าอัยการไปที่ศาล ก็น่าจะมาช่วงบ่ายก็เลยเลื่อนเป็นช่วงบ่ายโมงเนาะ
ช่วงบ่ายโมง
ครับน่ะ
เราก็รอรอรอจนยาวเลยเนาะ
ยาวๆก็
รอยาว
ก็ เห็นมีไม่ใช่เฉพาะเรา
อืม
ก็คือมีหลายหลายคนนะที่เป็นผู้ต้องหานะครับก็ถูกเลื่อนมาเหมือนเรา อ่าก็คือขอเป็นบ่ายโมงก็ยังไม่รู้ว่ากรณีอื่นๆเป็นยังไงนะแต่เคสของเราเนี่ยก็คือ
เป็นยังไงนะแต่ว่า
ส่งอ่าส่งสำนวนคืนให้พนักงานสอบสวนนะครับ อ่าเพื่อที่
แต่ยังไงต่อยังไม่รู้เนาะที่เราไม่บอกยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงต่อแต่เรา
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ว่าอ่าสรุปแล้วอัยการจังหวัดจะฟ้องหรือไม่ฟ้องนะครับก็แต่วันนี้ก็สามารถทำเรื่อง คืนเงินประกันได้เลยก็
เออ
อ่า ห้าวันที่เขาแจ้งนะครับว่าเดี๋ยวประมาณห้าวันก็จะโทรแจ้งว่าเราสามารถเข้ามารับเงินประกันคืนได้ อ่าก็
ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานนี้เราก็ทำหนังสือนะพี่ทำหนังสือ
ทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรม
เอ่อร้องเราขอความเป็นธรรมให้กับอัยการเมื่อวานนี้ท่านก็คงน่าจะดู
อ่า
ขอเราขอไปเนาะเราขอความเป็นธรรมไปทางอัยการก็น่าจะไปดู คลิปที่พี่บอยทำมาให้คือคลิปนี้ออกมาว่าเราไม่ได้ไปหมิ่นประมาทเขา
ก็ ครับก็
นะเป็นเป็นคลิปไฟล์นะให้กับอัยการด้วยแล้วก็เอกสารมาร้องความเป็นธรรมด้วย
ครับ ใช่ ใช่ใช่
ผมคิดว่าอัยการน่าจะดูเอกสารชุดนั้น
อ่าก็ท่านน่าจะ
คิดว่านะ น่าดูและพิจารณา
เอาได้พิจารณาแต่ว่าตัวจากที่ท่านแจ้งเนี่ยก็คือ อ่าเกินอำนาจของท่านก็คือเราเกิดข้อสงสัยตรงที่ว่า
ใช่ครับ
คือพนักงานสอบสวนเนี่ยอ่าไม่ไม่ทราบเลยเหรอว่า อ่าจะต้องส่งที่ศาลไหนจะต้องส่งอัยการจังหวัดหรือว่าส่งอัยการศาลแขวง
อืม ใช่ อืม
อ่าตรงนี้เราก็ไอ้นี่เนาะเพราะว่าสุดท้ายอ่ะมันก็เป็นภาระ
ให้ประชาชน
ของประชาชน
ถึงเวลา
อ่าเพราะว่าเราจะต่อสู้อ่าก็คือเจ้าที่อ่ากล่าวหาเราก็ต้องมานั่งต่อสู้นะครับเราก็เสียเวลาทำมาหากินของประชาชนตรงนี้ อ่ ก็อยากจะทำถ้าจะยังไงก็อยากให้ อ่าพิจารณาให้รอบคอบนะ
ให้ดูก่อน
อ่าอ่าว่าจะต้องส่งศาลไหนประชาชนผิดไหมเพราะว่าโดยหลักกฎหมายเนี่ยเขาเขาบอกแล้วว่าทั้งพนักงานสอบสวนและอัยการเนี่ยนะจะต้องแสวงหาข้อเท็จจริงในทุกๆฝ่ายนะครับ
จริง ให้ดูก่อนให้เลยชัดก่อนว่าจะจะฟ้องประชาชนนั้นข้อหาไหนอะไรยังไงถ้ามันผิดในข้อเงื่อนไขของข้อกฎหมายเนี่ยมันก็ถึงสั่งฟ้อง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ อ่าใช่
แต่มันก็อยู่มันอยู่ที่ว่าดุลพินิจของเจ้าพนักงานสอบสวนว่าไอ้นี่สั่งฟ้องไหมไอ้นี่สั่งฟ้องไหมแต่ว่าถ้าถ้าถ้าท่านเรียกว่า
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ แต่ก็อยากให้ท่านใช้
อืมดุลพินิจ
อ่าดุลพินิจแล้วก็ถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านคือฟังความทั้งสองฝ่าย
ใช่
อ่าดูรายละเอียดให้รอบคอบ
ใช่
อันไหนที่มันไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่า
เออ
ถ้าเข้าแล้วมันท่านจะต้องส่งไปศาลไหน
อืม
อ่าเพราะเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าพอไปถึงอัยการจังหวัดเนอะ
อืม
จะต้องประกันตัวอีกไหม
อืม
อ่าไปศาลต้องประกันตัวอีกไหม อืม
ประชาชนไม่มีเงินพอ
เออ ไม่แต่คือคืองงตรงที่ว่าอันนี้อันนี้นะ
อ่า
หูบางทีอ่ะอ่าโดนข้อหาเยอะกว่า
เยอะกว่าเยอะผมอีกข้อหาขัดขวางปฏิบัติหน้าที่นี้
น้องเล็กอีกอ่าแต่ทำไมแต่ใช่ใช่แต่ทำไมส่งศาลแขวงนี้
เออ
อ่าได้แต่น้องเล็กเนี่ยข้อหาเบามาก
ได้
ใช่
เออ
เออแค่ดูหมิ่นเจ้าพนักงานไม่มีต่อสู้ขัดขวางไม่มีขัดคำสั่งเจ้า
เออ
เออ
พนักงาน
ไม่มี
เราก็ยังงงอยู่เลย
เออแต่แต่กลับต้องส่งไปที่อัยการ
ไม่มี
การจังหวัด
จังหวัด
จังหวัด
เออตรงเนี้ยก็คือ
ที่ใหญ่กว่าที่ใหญ่กว่านี่
ใช่ใช่คือเขาบอกว่าเกินอำนาจ
ใช่
เราก็เลย
แปลกใจนะ
คือ คือคือเราตั้งข้อสังเกตนะเออเราเกิดข้อสงสัยตรงนี้ อันนี้ผิดถูกหรือเปล่าเราไม่รู้นะอันนี้เรา
อันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบเพราะ
แต่เราประชาชนอ่ะ
แค่ตั้งเกิดข้อสงสัย
เพราะเราที่สิ่งที่สิ่ง
ในมุมประชาชน
สิ่งเรารู้นี่คือพี่พี่บอยสิ่งเรารู้นี่คือว่าหนึ่งแล้วพนักงานสอบสวนแจ้งความดำเนินคดีใช่เราใช่ไหม
อืม
พอสอบสวนดำเนินคดีเราเสร็จปั๊บก็ต้องส่งให้อัยการเป็นพิจารณา
ใช่ ใช่ใช่
เมื่อส่งไปพิจารณาเสร็จปั๊บว่ามันเข้าเข้าข่ายนั้นมันนี่นะปั๊บศาลอัยการอัยการอัยการก็ส่งให้กับศาล
ใช่
ใช่ไหมเป็นขั้นตอน
แต่ ใช่ใช่ก็แต่คือกรณีเคสอูอ่ะ
ใช่ไหม เออ
ก็คือที่ที่เกิดข้อสงสัยกันนะครับคือเคสอูเนี่ยก็เป็น pattern เดียวกัน
ใช่
คล้ายๆกันแต่ของอูเนี่ยมีขัดคำสั่งต่อสู้ขัดขวาง
ใช่ อืม
นะแต่ของน้องเล็กไม่มีซึ่งโทษมันเบาโทษของน้องเล็กเนี่ยเบากว่าของอู
ใช่
แต่ทำไมของอูบางทีเนี่ย ขึ้นศาลแขวง
ใช่
อ่าแต่ทำไมของน้องเล็กเนี่ย ต้องไปขึ้นศาลจังหวัด เออ
ใช่เนี่ยยังงงประชาชนผมยังงงอ่ะประชาชนอีก
เอองงไหมงงไหมอ่าอ่าอันนี้อันนี้เรางงนะเรา
อันนี้ผมว่างงนะใน
ในฐานะ
งง
ฐานะประชาชนนะงง
ประชาชนนะ
อ่าในมุมประชาชนนะ
งง งง
คือข้อหามันก็ใกล้เคียงกันอ่า
อืม
ทางนู้นหนักกว่าด้วยแต่ขึ้นศาลแขวงได้
ใช่ ใช่
แต่ไอ้ทางเนี้ยข้อหาเดียว
ข้อหาเยอะนะ
ข้อหาเดียวเออดูหมิ่น
ข้อหาอะไรพี่ขอดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
ดูหมิ่นเจ้าพนักงานเออ
แต่ไม่มีปฏิบัติหน้าที่นะ
เออก็คือไม่มีต่อสู้ขัดขวางไม่มีขัดคำสั่งเออก็เลยงงว่า
ไม่มี เอ๊ะ
ข้อหามันเบากว่า
เออ
คือเอ๊ะนะประชาชนก็มีสิทธิ์เอ๊ะนะว่าเออ
อืม
ทำไมมันถึงเกินอำนาจ
อืม
อืม
ผมว่าผมว่าความรู้สึกความรู้สึกของผมเองนะเขามีอำนาจนะผมว่าเขามีอำนาจนะแต่เขาอาจจะไม่สั่งฟ้องหรือเปล่า หรือผมไม่รู้
อันนี้อันนี้เราแต่ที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 ่ถามข้อเท็จจริงเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
เราไม่รู้
อ่ามันเกินอำนาจเขาบอกว่ามันเกินอำนาจของเขาอืม
อืม
ก็คือพิจารณาแล้วก็เลยส่งให้สำนวนเพราะว่าถามเขาแล้วว่าคือไม่เข้าใจคำว่าคืนสำนวน
อืม
เพราะว่าคือคืนสำนวนนี่คือสั่งไม่ฟ้อง
อืม
แล้วให้ไปทำสำไอสำนวนมาใหม่
อืม
แล้วสั่งฟ้องใหม่หรือยังไงอันนี้เราอันนี้เราไม่
อืม อืม ผมเคยผมก็เคยได้ยินนะบอกว่าผมเคยได้ยินนะบอกว่าเอ่อพนักงานสอบสวนส่งให้อัยการอัยการมันไม่มีไม่ไม่ไม่มีมูลให้ตีกลับให้พนักงานสอบสวนทำทำขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยผมเคยได้ยิน
ไม่ อ่า
แต่ว่าถ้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 าพนักงานอัยการเนี่ยส่งให้เอ่อเจ้าที่พนักงานสอบสวนจะส่งให้ถึงศาลเลยโดยไม่ผ่านอัยการเหรอ
ไม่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 อันเนี้ยเดี๋ยวผ่านแต่ว่าเปลี่ยนจากศาลอัยการศาลแขวง
มันก็ต้องผ่านอัยการ แต่อัยการการเป็นแทน
ศาลแขวงเป็นอัยการจังหวัดสมุทรปราการก็คือผ่านอัยการเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าเขาก็คือถ้าไอ้นี่เปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าท่านมองว่าเกินอำนาจของศาลแขวงที่ท่านรับผิดชอบก็คือต้องไป
อืมใช่ไงใช่ไง
ศาลจังหวัดใหญ่
ศาลจังหวัดเลย
ศาลจังหวัดเลยอ่าซึ่งจริงๆคดีมันเบากว่าของอู่
ใช่
เออ
บางพลีไง
ใช่ใช่
เบากว่าเยอะเลยนะ
อ่ามันเบากว่าไง
คดีมันไม่มีอะไรเลย
เออ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าคนที่ติดตามนะคนที่คนที่ดูนะพี่บอยเนาะก็จะรู้ว่าไอ้ไอ้คำนั้นนะผมดูหมิ่นหรือไม่ดูหมิ่นใช่ไหมก็วิเคราะห์ได้เลยนะ
อ่าไอ้ไอ้ ไอ้อันไอ้อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
อืมใช่ไง
แต่ถามว่าประเด็นคือ ข้อกล่าวหาที่ตำรวจตั้งอ่ะ
<laughs> อะไรก็
มันเบากว่ากันเยอะอ่ะหนึ่งข้อหาแล้วเป็นข้อหาลหุโทษด้วยกับอีกสี่
อืม
สามสามหรือสี่ข้อหาที่อูอูบางพลีโดนอ่ะ
ดูสี่ข้อหา
อ่าก็คือต่อสู้ขัดขวางขัดคำสั่งแล้วอะไรอีกอันหนึ่ง
อ่าเจ้าพนักงาน อ่า
อ่า
มีนะมีต่อสู้ขัดขวาง
อ่านั่นน่ะ
ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานดูหมิ่นเจ้าพนักงานนี่แหละ
อ่า
แล้วก็อีก
แล้วก็อีกอันหนึ่งจำไม่ได้อันนั้นอันนั้นก็ไอ้นี่ไปคือซึ่ง
จะไม่ได้โอเค ก็หลายข้อหาเหมือนกัน
เอาสรุปความคืบหน้าก็คือว่า
อืม
ก็
เราก็นะ
นะ
ก็ส่งตัว ส่งสำนวนคืนพนักงานสอบสวนนะครับ
ใช่
อ่าก็
ก็รอ
อยู่ตอนนี้ก็รอพนักงานสอบสวนโทรมานัดอีกทีนึง
รอ
การต่อ
อ่าว่าจะส่งตัวไปให้อัยการจังหวัด
ต่อ
เมื่อไหร่นะครับโอเคก็ประมาณตัด
แล้วผมขอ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 บคุณก่อน
แม่ ต้องบันทึกประจำวัน
ขอขอบคุณอ่า
ที่
ด้วยก่อน
พี่
มนต์อาทิตย์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่ง
พี่มนททิพย์พี่มน
ไปใช่ไหม
ครับ
ททิพย์นะวันนี้เลี้ยงข้าวพวกผมนะ
ข้าว น้ำ
พวกผมพี่พี่พี่ตะวันมามามาไม่ทันเดี๋ยวเวลาจะเลี้ยงกันเองขอบคุณนะพี่พี่มนททิพย์นะครับที่เลี้ยงอ่า
แล้ววันนี้มีใครมามั่งนับหน้าเจอ
ข้าว วันนี้ก็มีพี่พี่ตะวัน
ที่ตะวัน
เนาะนี่หัวละหัวละใหญ่พี่บอย
อ่าอ่าบอยพระโขนง
ผม แล้วก็พี่มนัสอ่ะพี่บอยต่อ
ก็ วันนี้ก็ความคืบหน้าก็ประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีของทางเพจ
อืม
อ่าที่คอยให้คำปรึกษานะครับทั้งอ่าแล้วก็คอยดูแลเสมอมาก็ทั้งป่าเกรียงไกรป่าธรรมรัตน์ นะฮะอ่าแล้วก็ทนายที่คอย ให้คำปรึกษาทั้งทนายอานนท์ทั้งทนายบอสนะครับยังไงก็
ศึกษา ช่วยเหลือ
ขอบคุณตรงนี้ไว้ตรงนี้ด้วยครับยังไง ความคืบหน้าต่อไปตำรวจนัดเมื่อไหร่เดี๋ยวยังไงก็จะแจ้งอีกทีครับโอเคครับงั้นก็ขอสรุปแค่นี้นะครับ
อ่า
แยกย้ายกลับบ้านโอเคครับสวัสดีครับ
อ่าไป อยากย้ายพี่บอย ไปไหนต่อ
พี่ไปขึ้นของไหนต่อ